สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูแววนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสรุปใบงานแบบเสริมประสบการณ์ที่เด็กๆได้ทำใบงานนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำไปทั้งหมดกี่ใบคะและใบงานมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เด็กๆคะใบงานแบบเสริมประสบการณ์ใบที่1นะคะ คุณครูจะอ่านคำสั่งให้เด็กฟังนะคะ คุณครูเด็กๆ สนทนาเรื่องอาหารหลัก5หมู่และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ตรงรูปภาพนะคะเด็กๆ เป็นอาหารหลัก5หมู่นะคะ อาหารหลัก5หมู่ได้แก่ หมู่ที่1โปรตีนประกอบไปด้วย เนื้อนมไข่นะคะ หรืออื่นๆอีกมากมายนะคะ ส่วนหมู่ที่2ประกอบไปด้วยข้าวแป้งเผือกมันนะคะ หมู่ที่3ประกอบไปด้วยผักนะคะ หมู่ที่4นะคะ ผลไม้สดนะคะ พลังงานที่เด็กจะได้รับนั่นคือวิตามินเกลือแร่นะคะ หมู่ที่5ค่ะ เด็กๆ ไขมันนะคะ ไขมันนะคะทำให้ร่างกายอบอุ่นทำงานเป็นปกตินะคะ ค่ะเด็กๆคะตรงข้อความนะคะ ตรงด้านล่างของรูปภาพเด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ เรารับประทานอาหารหลัก5หมู่มีประโยชน์ค่ะเด็กๆเก่งมากนะคะ เด็กๆคะใบงานแบบเสริมประสบการณ์นะคะ เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ซึ่งครูให้เด็กๆทำอะไรคะฉีกปาติดเป็นรูปไข่ดาวนะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ใบงานแบบเสริมประสบการณ์นะคะ คุณครูนะคะจะอ่านตรงคำสั่งให้เด็กฟังนะคะ การปรุงอาหารขีดถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยม ตามประเภทอาหารนะคะ และคัดข้ามตามรอยปะ พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะคุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งรูปภาพนะคะ1นะคะ ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มเป็นอาหาร การปรุงรสนั่นก็คือต้มนะคะ ต้มไข่ ไข่ต้มนะคะ เด็กๆต่อเด็กๆคะต่อไปนะคะ ใบงานแบบเสริมประสบการณ์ใบที่4นะคะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าประโยชน์ของอาหารวงกลม ภาพที่เป็นของจากการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะในรูปภาพนะคะ เป็นอาหารหลัก5หมู่ ซึ่งคุณครูจ๋านะคะ มีคลิปวิดีโอในการสอน การเรียนรู้ในเรื่องของอาหารหลัก 5 หมู่แต่ละหมู่มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆได้เรียนมาแล้วนะคะ คุณครูนะคะจะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่นค่ะ หมู่ที่1นะคะ โปรตีน สารอาหารก็คือ เนื้อนมไข่สัตว์ต่างๆ หรือเมล็ดถั่วงานะคะ เด็กๆรับประทานไปแล้วเด็กจะรู้สึกร่างกายแข็งแรง ร่างกายทำงานเป็นปกตินะคะ เด็กๆคะมาดูตรงรูปภาพฝั่งทางขวามือเลยนะคะ เป็นเด็กผู้ชายทั้งสองคนนะคะ รูปภาพที่1กับรูปภาพที่2นะคะ รูปภาพที่1เด็กผู้ชายกำลังถือลูกฟุตบอล ส่วนรูปภาพที่2นะคะ เขากำลังจับหัวหรือศีรษะนะคะ เด็กๆเราจะวงกลมล้อมรอบ รูปภาพที่1หรือว่ารูปภาพที่2คะ วงกลมล้อมรอบเด็กผู้ชายรูปภาพที่1นะคะ เด็กคะต่อไปนะคะเป็นใบงานสานสัมพันธ์หน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ มาดูตรงหน้าที่2นะคะข่าวสารถึงผู้ปกครอง เรียนท่านผู้ปกครองนะคะ ในสัปดาห์นี้นักเรียนสายชั้นอนุบาลปีที่3นะคะ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ เด็กๆคะเห็นตรงกรอบตรงสี่เหลี่ยมตรงด้านล่างไหมคะ เป็นเพลงอาหารหลัก5หมู่นะคะ ไปนะคะหน้าที่3ให้เด็กเขียนชื่อของตนเองชื่อผู้ปกครองมีความสัมพันธ์โดยเป็นพ่อแม่ของเด็กนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ คุยกับลูกค่ะ เด็กๆคะจะมีคำถามมาให้เด็กได้ตอบคำถามทั้งหมด3คำถามนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตอบลงไปได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะหน้าที่4นะคะ หน้าสุดท้ายนะคะ เด็กๆหน้าที่4นะคะเล่นกับลูกนะคะ คุณครูจะอ่านตรงคำสั่งให้ฟังนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะคุณครูนะคะจะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่น รูปภาพฝั่งทางซ้ายมือนะคะ เป็นไก่นะคะ รูปภาพฝั่งทางขวามือนะคะ เป็นปลานะคะ เด็กๆคะเราจะโยงเส้นจับคู่ภาพ ตรงรูปภาพฝั่งทางซ้ายมือนะคะ นั่นคือไก่ ไก่ต้องคู่กับไก่ เรามาดูรูปภาพฝั่งทางขวามือเลยนะคะ ค่ะเราก็โยงเส้นจับคู่มาแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆนมก็เหมือนกันนะคะ จับคู่มาเหมือนกัน รูปปลาด้วยนะคะ จับคู่มาเหมือนกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆนะคะทำให้เสร็จสมบูรณ์แบบทำใบงานให้เรียบร้อยและระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆ